ภรรยา 2 ลูก 3 เงียบหายไร้ข่าวคราวเปิดภาพลูกเออนันต์กับอดีตภรรยาก่อนแต่งอ้นศรีพรรณใช้ชีวิตอยู่ในบ้านสวน หลายคนคงรู้จักดีสำหรับเออนันต์บุนนาคนักแสดงชาวไทย อเมริกัน บุคลิกทะเลนมีผลงานเพลงป๊อปโด่งดังอย่างอัลบั้มขออภัยในความไม่สะดวก และอนันต์เสนอหน้า ในสังกัดของ RS ละครโทรทัศน์ชุดความรักของคุณฉุยและมนต์รักลูกทุ่งทางช่องเจ็ดสี หลังจากนั้นก็มีผลงานเพลงลูกทุ่ง มีผลงานแสดงละครเรื่องสงครามข้างเตา ละครแก๊งสืบ07 และมีผลงานภาพยนตร์หลายเรื่องในชีวิตส่วนตัว เออนันต์เคยแต่งงานกับแทมมี่ แอนชูศรีสาวลูกครึ่งไทยอเมริกัน มีบุตรด้วยกัน 3 คนคือน้องเก็บ น้องกะทิ และน้องกระแต โดยใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนานถึง 16 ปี ก่อนจะเลิกรากันไป และทางด้านแทมมี่แอนชูศรีก็หายไปจากวงการบันเทิง โดยไม่ได้ยินข่าวคราวของเธอและลูกอีกเลย สำหรับทั้งคู่ก็พบรักกันมา 2 ปี โดยขณะนั้นฝ่ายหญิงมีอายุเพียง 16 ปีเศษ ก่อนที่จะมาครองรักและมีลูกด้วยกัน 3 คน คือ เด็กชายกบินบุญนาคหรือน้องเก็บอายุ 16 ปี เด็กหญิงกรกฎบุญนาคหรือน้องกะทิอายุ 11 ปี และเด็กหญิงกานิกาบุญนาคหรือน้องกระแตอายุ 9 ขวบ ซึ่งในตอนนั้นทั้งคู่เลิกรากันมาได้เกือบ 3 ปีแล้ว แต่ฝ่ายชายก็ยังเข้าออกที่บ้านเพื่อไม่ให้ลูกรู้ ทั้งนี้ทางด้านแทมมี่ชูศรีเข้าวงการบันเทิงด้วยการถ่ายโฆษณาและเคยแสดงผลงานภาพยนตร์ โดยรับบทนางเอกในเรื่อง มันโผล่ขึ้นมาหยอกคู่กับพระเอกหนุ่มบดินทร์ดุของผู้กำกับประยูรวงศ์ชื่นทำให้มารู้จักกับเออนันต์บุญนาค เนื่องจากเออนันต์ไปเป็นล่ามให้กับแทมมี่ในกองถ่าย เนื่องจากฝ่ายหญิงยังพูดไทยไม่ชัด จากนั้นทั้งคู่ก็บ่มรักกันมา 2 ปีในระหว่างที่ฝ่ายหญิงอายุ 17 ปี แล้วก็ตั้งท้องทำให้ฝ่ายหญิงอำลาจากวงการไปเป็นแม่บ้าน จนกระทั่งปัจจุบันใช้ชีวิตคู่โดยสมรสกับนักแสดง และพิธีกรสาวอ้นศรีพรรณชื่นชมบูรณ์เมื่อวันที่ 28 เมษายน พ.ศ. 2550 และใช้ชีวิตด้วยกันจนถึงปัจจุบัน โดยไม่มีลูกด้วยกัน ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ